สวัสดีครับวันนี้นะครับบริษัทช้างทองนะครับได้มาส่งตัวนี้เป็นริปเปอร์ครับเป็นรุ่นเม็ด50นะครับขาขูดแล้วก็2ขาใบตัดนะครับอยู่ที่บ้านหนองแวงครับตำบลโอโลครับอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับอันนี้ก็เอาลงเรียบร้อยแล้วทำการทดลองกอง control นะครับตรวจสอบอุปกรณ์ควบคู่พร้อมนะครับว่าพร้อมกับแนะนำวิธีใช้ครับวิธีบำรุงรักษาให้กับทั้งลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ใส่ครับL50 เบื้องต้นนะครับนี่ครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเครื่องมือการเกษตรครับผม บริษัทช้างทองตั้งอยู่บ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทรครับ 0644454699 นะครับเพื่อจะได้เข้ามาสอบถามตัวสินค้าหรือตัวราคานะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดครับที่สนใจเนาะจะเข้าไปชมคลิปการรีวิวนะครับ ผู้รีวิวจะเป็นเจและเฮียนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลครับของแต่ละรุ่นของแต่ละขนาดครับพร้อมบอกราคาเซ็ตซับนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆครับจากทางบริษัทช้างทองนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ครับผมขอบคุณลูกค้านะครับทั้งภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับที่อุดหนุนทางบริษัทช้างทองครับผมขอบคุณครับ